สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ผลิตภัณฑ์สำหรับ service จักรยานที่คุณรักแบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike สวัสดีคุณผู้ชมครับ ร้าน City Bike Bangkok ครับ วันนี้พามาชมการ Upgrade ครั้งใหญ่นะครับ กับเจ้า Dahon Vitesse คันนี้ครับ ต้องขออนุญาตย้อนเล่ากลับไปนิดนึงครับ Dahon Vitesse โมเดลตัวนี้เนี่ยเป็นรถเก่านะฮะถ้าใครดูรถเป็นเนี่ยจะทราบเลยว่าเป็นรถเก่า แล้วก็คันนี้เนี่ยเราได้ทำการล้าง full service ไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้โมเดลย้อนไปย้อนกาลเวลาครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ที่แอดมินไปหาข้อมูลมาครับโอ้โหจากรถ ยี่สิบ ปีที่แล้วกลับมาใส่อะไหล่ปัจจุบันก็ใส่ด้วยกันได้ด้วยนะครับ แต่งอะไรบ้างครับไปชมกันเลยครับ อันดับแรกครับชุดล้อ Litepro K-Fun สีเงินครับโอ้โหใส่แล้วดูวินเทจหล่อมากครับ สามพันเก้าร้อย บาทครับ รัดด้วยยาง Schwalbe Marathon Racer ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นยางขวัญใจมหาชนเป็นยางที่ปั่นที่ดีที่สุดในขนาด หนึ่งจุดห้า เลยครับ Marathon Racer นะครับเส้นละ เก้าร้อย บาทนะครับผมคุณลูกค้า Upgrade ยกคันเลยนะครับตามไปด้วยนะฮะระบบเบรกนะครับเป็น Shimano ครับระบบเบรกก้าม V เบรกตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ พร้อมกับมือเบรกด้วยนะฮะมือเบรกก็เป็น Shimano เช่นเดียวกันครับราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทครับไส้สายปลอกสายเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดยกคันนะครับสามเส้นนะครับแล้วก็จัดสายให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ มีหนึ่งรายการที่ยังไม่ได้อัพก็จะเป็นชุดคอครับเพราะว่าการแปลงชุดคอก็ใช้งบประมาณสูงนะครับแล้วก็จะมีตัวแฮนด์นะฮะแฮนด์อลูมิเนียมตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับชุดขับนะครับอัพเป็น shifter ของ Dahon ด้วยนะครับมาเบิกได้ที่ร้านเรานะครับปลอกแฮนด์ แบบพักอุ้งมือครับ Dahon หกร้อยเก้าสิบ บาทครับตัวนี้เป็นเจลนะครับจับแล้วเนี่ยหนานุ่มสบายมือนะครับแล้วก็ให้ feel การปั่นได้นานยิ่งขึ้นสบายมือมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวไฟนะครับเป็นไฟ Dahon นะครับห้าร้อยลูเมนนะครับราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับบันไดครับเป็นบันได Litepro นะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใช้จานใบเดิมใบนี้แล้วนะครับมีการ Upgrade แล้วนะครับพอดีแอดมินมาพากทีหลังนะฮะไหลถัดมาเป็นหลักอาน Litepro นะครับหลักอาน Litepro ชิ้นงาน ซี เอ็น ซี นะฮะราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับใส่สีเงินครับก็ให้ลุคหล่อๆหวานๆหน่อยนะครับ ตามมาด้วยเบาะวินเทจนะครับเป็นเบาะสปริงนะเบาะใบนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบครับไฟหลังครับเป็นไฟออโต้เบรกนะครับของ Dahon ทรงกลมนะฮะราคาแปดร้อยบาทนะครับ ไหลถัดมาครับในส่วนของด้านหลังก็อัพเฟืองไปด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้ชุดล้อแต่งของ Litepro K-Fun เป็นเฟืองสวมนะครับก็จัดไปที่เจ็ด speed นะครับชุดขับนะเป็นใช้เป็นเจ็ด speed นะครับจะได้ไม่ต้องอัพมากนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วรถเก่าเนี่ยนะครับถ้ามาบิ้วเนี่ยมูลค่าค่อนข้างสูงผมจะแนะนำว่าให้ซื้อคันใหม่คุ้มกว่านะครับในปัจจุบันแต่ว่า รถเนี่ยมีมูลค่านะครับทางจิตใจนะครับ การ Upgrade เนี่ยเราก็ทำให้ลูกค้าประทับใจด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณบีนะครับ เจ้าของรถคันนี้นะ ที่ไว้วางใจร้าน City Bike นะครับ ให้ดูแลบิวทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ออกมาหล่อสมใจคุณบีเลยนะครับ แล้วก็คุณบีก็ติดตามร้านเราด้วยนะครับทำคลิปวิดีโอลง YouTube ให้คุณบีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ